ก่อนจะถึง ยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย มนุษย์ทั้งหลายจะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนทรมาน เหมือนตกอยู่ในนรกไฟเดือด นั่นแหละ จึงจะเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตร แล้วมนุษย์จึงจะมีความสุขสำราญเบิกบานใจ อยู่ดีกินดีมีสุขอุดมสมบูรณ์ โลกของเราเนี่ยจะไม่มีการกักขัง จะไม่มีคุกไม่มีตาราง จะ ไม่มีโรงหมอโรงพยาบาล มี ก็ไม่มีคนป่วย มีคุกก็ไม่มีคนเข้าไปอยู่ เพราะไม่มีโจรปล้นจี้เห็นไหม โลกนี้ก็คงจะน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆ เป็นโลกที่เราปรารถนา นะ อยากจะมาเกิดอยู่ในยุคนี้ แล้วทำไมอ่ะ ยุคนี้จึง น่าพิศวง น่าพิสมัยได้ถึงขนาดนี้ นะ แล้วทำไม ก่อนที่จะถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย จึง มีแต่โจรปล้นจี้ลักขโมย นะ มีแต่คุก มีแต่ตาราง มีแต่หอกแต่ดาบ มีแต่อาวุธ แล้วทำไมในยุคของพระศรีอริยเมตไตร จึงไม่มีเช่นนั้น มีแต่ความสุขความสำราญ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะอะไร เราก็เปรียบเทียบดูซิ ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ตอนนี้บ้านเมืองเราโลกของเราเนี่ย มีแต่เรื่องของเหตุเพศร้ายต่างๆ เป็นยุคเรียกว่าอาเพศ เป็นยุคของภัยพิบัติ มีแต่เรื่องความเดือดร้อนทรมานทั้งหมดทั้งสิ้นเลย จะหาความสุขไม่มี ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือว่าคนรวย สวยหล่อแค่ไหนก็ตาม จะมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจทุกอกทุกใจทุกร้อนทรมานอย่างแสนสาหัส เราก็พิจารณาดูเปรียบเทียบดู ในยุคพระศรีจะเป็นแบบเนี้ย ในยุคปัจจุบันนี้จะเป็นแบบเนี้ย เราเห็นเราดูเราต้องพิจารณาให้เห็นเป็นแจ้งประจักษ์จริง ว่ายุคนี้เป็นแบบนี้ นะ ทุกข์เดือดร้อนโจรปล้นจี้ลักขโมย ฉ้อโกงทุจริตคอร์รัปชันไม่เว้นแต่ในเรื่อง ของศาสนา ศาสนาก็จะ เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองวัตถุเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง ฝ่ายที่อยู่กับศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองคณะกรรมการก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองพระก็รุ่งเรืองรุ่งเรืองเห็นไหม ทางโลกก็ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ รุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองเห็นไหม ถ้าโลกกับศาสนาก็เป็นเรื่องของโลกศาสนาก็เป็นเรื่องของโลก โลกก็เป็นเรื่องของโลก ไม่มีศาสนา นั่นก็หมายถึงว่าที่เราประพฤติปฏิบัติกันอยู่ที่เราเรียกว่าศาสนาศาสนาศาสนานั้นมันไม่ใช่ศาสนา เพราะมนุษย์นั้นเอาศาสนาเป็นเครื่องมือหากิน ศาสนาจึงหมดสิ้นไป นะ พุทธัง ธัมมังสังฆัง มีกะตังก็หยอดตู้หยอดตู้หยอดตู้นั่นแหละ เรียกว่า พุทธัง marketing ศาสนา marketing ไม่ใช่ศาสนาของพระศาสดา เห็นไหม คือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินของโลกไปซะทั้งหมด โลกมนุษย์ โลกของเราจึงต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะไม่มีศาสนา ศาสนา เป็นอย่างไรทำไมในยุคของพระศรีอริยเมตไตรจึงกลายเป็นศาสนาแท้จริงในยุคปัจจุบันนี้ศาสนาของพระศาสดา จึงหมดสิ้นไปนะ กลายเป็นตลาดกลายเป็นร้านค้ากลายเป็น ธุรกิจกลายเป็นนายทุนกลายเป็นกลุ่มมาเฟียกลายเป็น ซ่องโจรกลายเป็นแหล่งผลิตยากลายเป็นแหล่งขายยาพระก็เสพยานี่ก็เสพยา นะทะเลาะเบาะแว้งหลอกลวงต้มตุ๋นเข่นฆ่าฉ้อโกงทุจริตคอร์รัปชันนี่คือเป็นเรื่อง ของโลกทั้งหมด ไม่ใช่ศาสนา นี่แหละมันจึงเป็นเหตุให้คนเราทั้งหลายนั้น ลำบากยากจนเป็นทุกข์เดือดร้อนจนพ้นจี้เพราะอะไรเพราะเอาศาสนานั้นเป็นเครื่องดูดเอาเงินเอาทรัพย์เอาสมบัติจาก ประชาชนไป ดูดไปดูดไปดูดเอาเอาเอามีกระตังก็หยอดตู้หยอดตู้มีกระตังก็หยอดตู้หยอดตู้ ทีนี้คนเรานั้น เมื่อกิเลสมากมันก็จะคิดหาวิธีว่า ทำยังไง จะรวยทำยังไงจะเจริญทำยังไงจะ มั่งคั่งจะอุดมสมบูรณ์แต่ตัวเองก็คิดแต่จะหลอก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 มีคือว่ามันมีแต่แบบตัวดูดเลือดจะสูบเลือดจะสูบเลือดจะสูบเลือดสูบเลือดอย่างเงี้ยไง ทีนี้คนเราอ่ะสูบมากมันก็หมดใช่ไหมเลือดมันหมดนั่นหมายถึงว่า ดูดเลือดก็หมายถึงดูดเงินดูดทองเอาจากประชาชนไปฝ่ายหนึ่งก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นฝ่ายหนึ่งก็จนลงจนลงอ่ะมันจะมีฝ่ายรวยกับฝ่ายจน นั่นแหละ เอาศาสนาเป็นเครื่องดูดเครื่องสูบ เมื่อมีฝ่ายรวยก็ฝ่ายจนคนจนเป็นทุกข์เดือดร้อนหอดหิวมาก็กลายไปเป็นโจรปล้นจี้และขโมยฝ่ายที่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นก็ร่ำรวยมีเขี้ยวมีเล็บมากใช่ไหม เป็นฝ่ายที่มีอำนาจมีพลังอำนาจมากก็เป็นผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองใช่ไหมสร้างคุกสร้างตารางขึ้นมาจับ คนจนเพราะเขาเป็นคนจนเขาเลยไปเป็นโจรไงเป็นโจรก็จับคนจนเข้าคุกเข้าตาราง นะประชาชนขาดที่พึ่ง พึ่งใครก็ไม่ได้พึ่งใครไม่ได้ก็เลยกลายไปเป็นโจร ศาสนาก็เป็นแค่เครื่องสูบเลือดเท่านั้น เอาไปเที่ยวไปเที่ยวมีกระตังก็หยอดตู้หยอดตู้แค่นั้น ไม่มีที่พึ่งไม่ช่วยเหลือไม่อนุเคราะห์ไม่เกื้อกูล ขาดที่พึ่งเหมือนขาดพ่อขาดแม่ นะ ขาดพระธรรมคำสอนขาดผู้ที่มีเมตตาธรรมมาช่วยเหลือเกื้อกูล มวลมนุษย์มันก็เลยฝ่ายหนึ่งรวยสูงขึ้นสูงขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นคำว่าสูงไม่ได้หมายถึงว่าจิตใจสูงแต่จิตใจจะต่ำลง รวยขึ้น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 สร้างบ้านก็หลังใหญ่ขึ้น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 สร้างบ้านก็ใหญ่ขึ้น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 คนจนก็จนลงบ้านผุพังบ้านผุพังบ้านผุพังไม่มีที่จะอยู่ไม่มีข้าวจะกินไงเนี่ยมันมีสองฝ่ายเห็นไหมฮะ สองฝ่ายเพราะนั้น มันจึงลำบากมันจึงยากจนแล้วก็เข็นฆ่าเข็นฆ่าเข้าคุกเข้าตารางฉ้อโกงเข้าคุกเข้าตารางทุจริตคอร์รัปชันเพื่อรวยเพื่อรวยเพื่อรวยแย่งมูลแย่งทรัพย์แย่งสมบัติแย่งลาภแย่งยศกันอยู่เงี้ยลบลาฆ่ารันฟันแทงกันนี่คือปัจจุบัน ศาสนาเป็นแค่เครื่องมือ เพื่อจะดูดทรัพย์มาบำรุงบำเรอตนเท่านั้น ฝ่ายของตนก็แบ่งกัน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 ฝ่ายประชาชนก็เสียเงินเสียเงินบุญนั่นบุญนี่บุญนี่บุญนั่นบุญนั่นบุญนี่นะ นี่แหละเพราะนั้น มันก็ย่อมที่จะมีคุกมีตารางคนดีก็ไม่มีเพราะฝ่ายที่ดูดเอาทรัพย์เอาสมบัติหลอกลวงเอาเงินจากประชาชนก็ไม่ใช่คนดีละ แม้จะอยู่ในศาสนาก็บอกว่าประชาชนไม่ใกล้ชิดศาสนา ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดศาสนานั่นแหละกลายเป็นคนไม่ดีไปซะเอง ห่างไกลศาสนาไปซะเองทำให้ศาสนานั้นหมดสิ้นไปซะเองเห็นไหม แล้วก็มากล่าวโทษประชาชนว่าประชาชนห่างไกลศาสนา นะ นั่นแหละคนห่างไกลศาสนาเพราะอะไรก็เพราะว่าขาดความเมตตาธรรม มีแต่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่หอบเห็นแก่กอบเห็นแก่โกยหวังแต่ลาภหวังแต่ยศหวังแต่ทรัพย์หวังแต่สมบัติ โจรก็เลยเต็มบ้านเต็มเมืองอาวุธก็เต็มบ้านเต็มเมืองผลิตอาวุธขึ้นมาไล่เข็นฆ่ากันคนโจรมันมาปล้นเราเหรอเราก็จะจับมันฆ่ามันเข็นฆ่ามันเอาเชื้อโรคมาฆ่ามันเอานั่นมาฆ่ามันเอานี่มาฆ่ามันทำลายมันทำลายมันทำลายกันลบล้างต่อสู้ลบล้างฆ่ารันฟันแทงกันอย่างเงี้ย จนเลือดนองแผ่นดินหนอนเชื้อโรค อะไรต่างๆก็เกิดขึ้นเต็มโลกเต็มบ้านเต็มเมือง เห็นไหมเราจะอยู่กันอย่าง ให้กลายเป็นสวรรค์ได้ยังไงเห็นไหมมันก็กลายเป็นนรกนั่นแหละฉะนั้นมาในยุคของพระศรีอริยะเมตไตรสิ่งที่จะเป็นทุกข์เดือดร้อนนั้นจะไม่มีจะหมดไป ก่อนที่จะหมดไป เราต้องเห็นก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าที่เราปฏิบัติกันนั้นน่ะไม่ใช่ศาสนาซะแล้ว ไม่มีศาสนาซะแล้ว ไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะมาบอกความจริงให้แก่เราแล้วและในยุคของพระศรีอริยะเมตไตรก็คือว่าจะมีครูบาอาจารย์เนี่ย ผุดโผล่ขึ้นมาเล่าความจริงให้เราฟัง ว่าที่เราประพฤติปฏิบัติที่เราทำบุญทำทานไปนั้นมันไม่ใช่บุญ มันไม่เกิดบุญมันไม่มีบุญมันเป็นเรื่องหลอกเรื่องลวง เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องโจรปล้นจี้และขโมยเป็นเรื่องสร้างอาวุธหยิบอาวุธขึ้นมาเข่นฆ่ากัน ไม่ใช่เรื่องของบุญไม่ใช่เรื่องของความเมตตาไม่ใช่เรื่องของการอนุเคราะห์เกื้อกูลเป็นเรื่องของการเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว เห็นแก่หอบเห็นแก่กอบเห็นแต่โกยเห็นแก่หลอกเห็นแต่ลวง กันเพื่อหาผลประโยชน์เข้าตนเห็นไหมเพราะฉะนั้นองค์พระศรีอริยเมตไตรก็คือองค์ธรรม ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้บรรลุธรรมท่านได้ออกมาประกาศสัจธรรม มาบอกความจริงให้แก่เรา เราจะพ้นโทษพ้นทุกข์พ้นภัยพ้นจากนรกไฟเดือดนี้ได้ เราจะต้อง ปรับเปลี่ยน การยึดการถือการปฏิบัติ ห่างออกจากการถือวัตถุวางวัตถุสิ่งเหล่านี้มันเป็นเดรัจฉานวิชา มนต์ดำมนต์คาถาการสวดมนต์พิธีกรรมต่างๆภูตผีวิญญาณต่างๆเป็นเดรัจฉานวิชาเพราะนั้น เราเป็นทุกข์เราเดือดร้อนก็เพราะเราไปยุ่งเกี่ยวกับเดรัจฉานวิชานี่แหละคือนรกลุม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 นรก นะเพราะนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านได้บรรลุธรรมรู้แจ้งเห็นจริงท่านบอกขึ้นจากหลุมนรกนั้น ท่านต้องขึ้นมาท่านต้องออกมาท่านต้องลดต้องละต้องปล่อยต้องวางสิ่งที่ท่านเคยยึดเคยถือปฏิบัติรู้หรือยังเห็นหรือยังประจักษ์แจ้งจริงหรือยังว่านั่นล่ะท่านปฏิบัติเพื่อที่จะเดินทาง ไปสู่นรกอเวจี ถ้าอยากจะออกจากนรกท่านต้องปล่อยนรกนั้นต้องวางนรกนั้นหันมายึดถือคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซะเดี๋ยวนี้ ถ้าท่านไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมคือไม่ยอมท่านเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นว่าจะดีจะร่ำจะรวยจะ สวรรค์จะได้สวรรค์จะได้นิพพานก็มันก็ไม่มีอะไรดีเพราะสิ่งที่เราทำไปนั้นมันไม่ดีมันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะปรับใหม่แล้วทีนี้ต้องปรับใหม่ปรับเปลี่ยนทัศนคติเรา นะปรับเปลี่ยนแนวยึดแนวถือแนวปฏิบัติแนวเชื่อที่เราจดจำที่เขาปลูกฝังปลูกฝังปลูกฝังว่านี่แหละคือศาสนาของเราต้องสวดมนต์ต้องนั่งสมาธิ ต้อง สร้างวัตถุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์เยอะๆนะมีเงินก็ใส่ ตู้ใส่ตู้ใส่ตู้เลยนะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยศิลปะเอาไปไว้อยู่ข้างฝาข้างโบสถ์ข้างวิหารข้างเจดีย์ อ้าวศีลอยู่เนี่ยศีลอยู่นี่แล้วมาเรามาดูศีลมาท่องเที่ยวมาดูศีลกัน มาดูพระพุทธเจ้ากันนี่ไงปั้นรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้วนี่ไงนี่ไงเขาปลูกฝังปลูกฝังลงสู่จิตใจของเรากว่าจะถอดถอนกว่าจะหลุด จะรอดออกมาได้เนี่ยครูบาอาจารย์จะต้องใช้ความเพียรความพยายามมากแค่ไหนเพื่อที่จะถอดถอนความทุกข์ความเดือดร้อนออกจากจิตออกจากใจถอนพิษถอนภัยถอนโรค ถอน ยาเบื่อยาพิษยาเมาออกจากจิตใจของเราได้เนี่ย ต้อง อดต้องทนต้องใช้เวลาต้อง มีความเพียรมีความอดความทนความออม ความทุกข์ความทรมานอยู่กับการได้ดูเห็น มนุษย์ทั้งหลายนี่ตกนรกไฟเดือดเนี่ย มันอยากจะช่วยมันก็ช่วยไม่ได้มันก็เลยต้องทรมานไง ก็ทำได้แค่บอกออกมาออกมาวางวางวางออกมาออกมาจากตรงนั้นตรงนั้นมันคือหลุมนรกออกมาออกมาออกมาคนก็จะพายพร้อมพูดพร้อมเหมือนเขาขังโคขังกระบือขังวัวขังควายไว้มันแออัดกันมากขึ้นมากขึ้นกันมันก็เหยียบกันกัดกัน ทิ่มแทงกันต่อสู้กันชนกันหนักขึ้นหนักขึ้นก็กลายเป็นนรกไฟเดือดเหยียบกันตายไงนั่นแหละคนเราตอนนี้ก็อยู่ในระบอบนั้นในระบบนั้นนะแล้วเราก็จะฆ่ากันตายเอง ฆ่ากันตายตายกองเน่าทับถมเกิดเชื้อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เกิดขึ้นมากมายทั้งโลกเพราะตัวเชื้อโรคนั้นคือตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนั่นเองเชื้อโรคจึงแพร่ระบาดเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะฉะนั้นในยุคของพระศรีอริยเมตไตรท่านบอกว่าออกมาท่านจะเปิดประตูให้ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ใครที่พอจะลุกได้ใครที่พอจะออกมาได้ก็คืบก็คลานออกมาออกมาออกมา มาดูแลตัวเองรักษาตัวเองปกป้องตนเองมีศีลที่มีธรรมให้ปฏิบัติศีลให้ปฏิบัติธรรมปกป้องดึงเอาเพื่อนเราออกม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 า จากตรงนั้น จึงจะ ถ้าไม่ออกมาก็ยังจมอยู่ในนรกเหมือนเดิมเราต้องออก ต้องถอยต้องเล็ดต้องรอดต้องหลุดต้องฉลาดต้องมีปัญญาต้องเชี่ยวต้องชาญต้องอดต้องทนเพื่อที่จะถอดถอน อเดรัจฉานวิชาออกจากจิตจากใจของเราเนี่ย มันต้องทรมานต้องครูบาอาจารย์ก็ต้องทรมานใครๆก็ต้องทรมานทุกคนก็ต้องทรมานทุกองค์กรก็ต้องทรมานเราต้องออกมาต้องหลุดต้องรอดออกมาจากคอกจากหลัก จากขี้จากเลนจาก อุจจาระจากขี้จากเยี่ยวจากซากศพจากอะไรต่างๆออกมาจากตรงนั้นให้ได้ ครูบาอาจารย์ก็จะบอกเราได้แค่นี้ออกมาท่านต้องปล่อยท่านต้องวางต้องวางหันมาถือธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละถ้าเราทำได้ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเรายังยึดถือแบบเดิมๆปฏิบัติแบบเดิมๆเดรัจฉานวิชาอวิชชาเราชอบแบบนี้เราพอใจแบบนี้เรารักแบบนี้เรานับถือแบบนี้เราเชื่อแบบนี้เราศรัทธาแบบนี้เราจะเอาอย่างนี้ ท่านก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็จะมาบอกเราออกมาจากอธรรมออกมาจากเดรัจฉานวิชาออกมาจากเดรัจฉีออกมาออกมาอย่าให้มันลากมันจูงขาเราออกมาเราสะบัดออกมาเลยสลัดออกมาเลยสะบัดทิ้งสะบัดออกมาอย่างแรงหลุดออกมาหลุดออกมาแค่นั้น ถ้าเราหลุดออกมาได้ ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเรายังหลุดออกมาไม่ได้ เราก็จมอยู่กับมูดกับคูดกับขี้กับเยี่ยวกินขี้กินเยี่ยวกินอุจจาระกินซากศพกินเชื้อโรคกินอะไรสกปรกมก สกปรกซกมกอยู่ตรงนั้น แม้เราจะดูดีดูสวยดูงามก็ช่างแต่เราจะมีแต่ความทุกข์ความทรมานเดือดร้อนทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงมีแต่เรื่องหลอกลวงตนหลอกโลกหลอกลวงคนอื่นว่าฉันเป็นสุขฉันเป็นสุขฉันเป็นสุขมันจะเป็นสุขได้อย่างไรเพราะเราต่างก็จมอยู่ในนรก จมอยู่ในมูดจมอยู่ในคูดจมอยู่ในสิ่งสกปรก เราไม่ยอมลดยอมละยอมปล่อยยอมว่าสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่มันสกปรก เรากับชอบนิยมชมชอบเราชอบแบบนี้เราชอบแบบนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกเปรียบเสมือนว่าเห็นกงจักเป็นดอกบัว อยู่บนหัวกินบัวบัวต้องนั่นแหละเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่หลุดออกจากตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้นำฝ่ายผู้ปกครองฝ่ายผู้นำประเทศฝ่ายดูแลประเทศฝ่ายความมั่นคงฝ่ายอะไรก็ตามต้องหลุดออกมาจากตรงนั้นเราอยู่ในคอกเราอยู่ในหลักเรียกว่ากบอยู่ในกาลา กบอยู่ในกาลานั่นแหละ เราก็จะมาบอกว่าฉันจะศิวิไลศิวิไลศิวิไล มันก็ศิวิไลไม่ได้มันไม่ใช่เส้นทางศิวิไล จนกว่าเราจะหลุดจะรอดออกมาจากนรกจากความบรรลัยจากความพินาศนั้นได้มันจึงจะ เดินทางเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้นั่นเองไม่ต้องเดินหลายก้าวหรอกเดินแค่2ก้าวเท่านั้นก็ถึง